เราพิมพ์รวดเก็บม่ไหน่เราประดูได้ก็น่า um ตัวน okay? ี่ก like ็ดูคู่ๆโอ้โหพอกลิ่นเนี่ยเนาะสวัสดีและสวัสดีเพื่อนเพื่อนทั้งชาวไทยและชาวลาวเด้อทุกคนเนาคลิปนี้ค้อยจะพาทุกคนมาดูดน้ำนะดูน้ำอาป่าทุกคนเลยน้ำในในผายเคนนี้แหละทีนี้ ทีมงานเขาก็ได้ดูแลนะเนาะก่อนทับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงคิตแห่งใจอันหนึ่งเด้เอเนาะหลังจากนั้นเขาก็ท่าชมคลิปวิดีโอการดูน้ำเอาป่าเลยทุกคนรุ่นวีนกันรแล้วก็ ติดตาม,มากันว่าค่อยสีได้ป่าน้อยหลายแบนไหนป่าอย่างน่ติดตาม,มากันทุกคนนี่ปัจจุบันนี่ก็นทำงานก็นกนได้ดูดน้ำนะเห็งจักอึดละน้ำกบดีกว้างเหมือนกันมาไม่นี้หลายคนนะท,นนทั้งแม่น้องทั้งแม่เนี่ยครับครอบครันะ

นี่พื่เอาไปให้น้ําไหลกับคื้นแบบนี้เพราะว่าน้ําไหลกับคืนไปที่ลกูกนองเก้านะแอ้แก้เพิ่อาน้นานำาย Ô, sao mốc đà lên nắm bò Wow Sao mốc đà lên nắm lên Cơm cho đi cơm đó ai, cơm nướng đây hả nướng đi Cơm หลังจากที่ฮาดูได้ประมาณสองสามนาทีนะก็ได้เห็นหอยแล้วทุกคนนะหอยอาหกากาาอกน้อยปลากะปลา่ไดีไลาปมาในดอกแต่กับคิดว่าพอมีอยู่นะตอนนี้กับปลากำลังหาบอลลีทุกคน บอคือคนตึกน,นะพะวัิทาตาไวนี่คนตึกนะพระว่าหาคนน,น,น,นนอนกับนี่นอนกับนี่ดตามก็ต่อไปทุกคนเห็นว่าหอยนะดูปุ้ย

hai ba nay mọi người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  พูดมากี่ับปลาได้บ่อีู่วาปลาน่ะโอ้เมื่อนี้อาบน้ำนี่นะอาบ่โอ้ไปหาปลาสัปดาห์นี้ไปเลยหาปลาเลยเออหาปลาเลยทุกคนนี่ปลทุกคน

不不顶。 ยันเย็บมนามเย็บผืนนะมียันปืนนั่ปืนเยพอคนตอนนี้จกจับเลยคนเอาลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนนี่นะคลองนี่นะนี่คลองอะไรนี่เขาเอาคลองอะไรนี่นี่แหละเขาเอาคลองจะละ Ui, ra là một con một dặm mèo nào một con Ui Thôi, bà hay lông cơ lông con ơi Sao phục bụi bụi nè Hay mà hay mặc mày Cẩn thận, bà bà โอ้ยแม่บางมือเลยไปจาฮหันบางมือแล้วบ้ฮันนสลิมือไปรวไปหาพ่นเก้าเลยไม่รู้

bằng đưa là bằng đưa tung mọi con tung tung mọi con nam lông mai thằng tít đi mình hơn là này ยานเขายานตัวน้อยคนนี้แล้วกับปผัสแง่งลายขนา็น่าจะโบคอ,อยจะหาอยู่กับหายัางได้อยู่บม่ได้พักพวกเนี้ยเขทาทำไปถ่ายน้อยยายากับยายาละบอกกันกำเนาบ,าลาบอละคือเฉพาะชาพวกพุ้ยนะนายพยาหน่อย ากที่ได้งมป่างม่มอะไรกันเขาจะกับนลยกข็ขบคำเลยว่าว้ายป่าสมุกกับนบชนทำน้อยกับสาวผู้พูดเลยยังเก็บป่ากับแม่กับสาวอยู่ไอติงไอตุงฮะขออนุญาตกับเลยก็เลย คุณแล่บรรฮอดเพิ่นคุณแมจะลุ้นเหมือนกันว่าจะได้น้อยจะหลายบ้างไดมลูกปักบอกปลาตัวนี้กระพริบเลือดอากเพียงไหนเติบ่ดูได้บ้าะบ้าแม่ัวนี่กรดูกไม่คุ้มเี่ยงดูพอกิน่นเลยเนาะถือว่าการดูดน้ำมาปลาของค่อยก็ได้หลายเติบทุกคนในหันค่อยก็สิได้แบ่งปันกันกับพี่น้องท่น และสับแก่เพิ่นแกงแกงซุกแล้วก็ได้กินข้าวกินน้ำทุกคนอิ่มเลยได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทายทุกคนเบิ่งเพราะว่ามันดึกแลยเผากับเล็กน้อยอยู่ขเขานี่เนาะชั้น,ะนคลิปวิดีโอนี้ขอขอจบเพลงตอนนี้นะขอขอบคอกขอบใจทั้งเอฟซีที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้ขอขอบใจทลาย